สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube ของอยู่นะครับ วันนี้มีพี่นะครับ จะเรียกพี่หรือน้องดีขอเป็นพี่ก่อนแล้วกันนะครับ พี่ ผมไม่บอกโรงพยาบาลนะเราบอกโรงพยาบาลแล้วกันนะ โรงพยาบาลสต.วังหงส์นะครับ เป็นหน่วยแพทย์นะครับของนเรนทรนะครับ หน่วยแพทย์ของนเรนทรนะครับ ส่งวิทยุสื่อสารนะครับ มาให้ทำกล่องลิงก์นะครับ พร้อมกับ Gen 2นะครับวันนี้ผมอาจจะตั้งโทรศัพท์เป็นตั้งนะจะได้เห็นนะครับ ส่ง Gen 2 มาเขาบอกว่าที่หน่วยเขามีเครื่องโทรศัพท์ Gen 2 เขาจะทำลิงก์นะครับ เป็นลิงก์นะครับ ก็คือ เขาอยาก เอาโทรศัพท์มาทำเป็นลิงก์ Zello ได้ไหมเนื่องจากสัญญาณวิทยุสื่อสารอาจจะไม่ไกล เขาจะได้ใช้เป็นเรื่องของ Zello แอป Zello ในโทรศัพท์มือถือไปนะครับ ผมก็เลยบอกว่านั้น พี่เขาบอกว่าเขามี Gen 2เนี่ยหลายตัวเลยนะครับ ทางหน่วยซื้อมาให้นะครับ ก็ผมก็เลยบอกนั้นพี่เอา Gen 2 มานะครับ เราซื้อรุ่นตั้งแต่รุ่นมาก่อนเนี้ยที่เป็นคู่นะครับ พี่เอา Gen 2 มาเดี๋ยวผมจัดการลงแอปนะให้นะครับ ลงแอป Zello ให้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเครื่องไปให้นะครับ ส่งมาเดี๋ยวผมติดตั้งแอปให้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ส่งวิทยุมานะครับ ต้องบอกก่อนว่าวิทยุนี้แบบ ตอนแรกมามึนตึบเลยYAESU นะครับ FT-25 นะครับมึนตึบเลยก็คือ พี่เขาใส่ความถี่มาของเขาอะไร17สักมาสักอย่างเลยครับ แล้วมันล็อก หมายถึงว่าคือเขาล็อกมาครับ ผมปลดไม่ได้โอ้โหก็จะหาได้นะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือล็อก นี่คือล็อกครับอ่ะฮะ คือมันมาแบบล็อกๆแบบนี้เลย กดยังไงก็ไม่ไป กดอะไรก็ไม่ไปนะครับ สรุปแล้วนะครับเพิ่งหาเจอนะครับ การล็อกของเครื่องนี้ก็คือ F6 ครับ เล่นผมซะมึนตึบนะครับ โอเคนะครับ แล้วเครื่องรุ่นนี้นะครับ ถามว่ามี VOX เพื่อจะมาใช้กับกล่องลิงก์ไหมนะครับ มีครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าค่า VOX ของไมค์ของอะไรมันอยู่ตรงไหน แต่ผมสามารถจะเปิด VOX ได้นะครับ โอเค วิธีการเปิด VOX ของเครื่อง YAESU FT-25 นะครับนะผมเดี๋ยวนะครับ คือตรงปุ่มเมนูเนี่ยครับ มันไม่มี ฟังก์ชันหรือเมนูอะไร F อะไรนะ ผมก็ไม่เคยเล่นรุ่นนี้นะ YAESU ผมบอกเลยว่าไม่เคยจับเลย นะครับ ไม่เคยจับเลยนะครับ ก็จะยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในการสอบถามนะครับ โอเค ปุ่มเมนูฟังก์ชันคือตรงนี้ ตรงมนนี้เนี่ย ปุ่มมนนี้ อันนี้ปุ่ม PT นี่จะน่าจะเป็นปุ่มมนนี้ นะครับ น่าจะเป็นไฟฉายแล้วเอาไฟฉายอยู่ข้างบนนะครับนี่จะปุ่มเนี้ยที่มี2ขีดนะครับ โอเค เมื่อเราตั้งความถี่ที่เราใช้งานแล้วนะครับนะ ตั้งความถี่แล้วนะ เราก็กดเนี่ยปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเมนูขึ้นมาครับ เห็นไหมมันจะมีเมนูเลยนะครับ มันจะมีตั้งแต่ ผมเลื่อนขึ้นไป นี่ครับ เมนูมันอยู่นี้ นี่ครับเมนูนะครับเห็นไหม มีทั้งหมด39เมนูตั้งแต่เมนูหนึ่งเวลาเราเข้าไปแล้วปุ๊บเมนูนะจะอยู่ที่เนี้ยปุ๊บเราเลื่อนไปแล้วครับ นะครับเลื่อนไปที่1เลื่อนไปที่2ครับ เลื่อนไปเลยนะครับนี่คือเมนูของเขาในการตั้งสเกลตั้งโทน เปิดแบตเตอรี่ตั้ง repeater ตั้งค่า TX RX นะครับ DTM อะไรสักอย่างตั้งค่า ramp ตั้งค่าประหยัดพลังงาน นะครับเราก็เลื่อนหาไปเรื่อยๆครับผมก็เลื่อนหาไปเรื่อยๆนะครับนี่คือเมนูตามตั้งค่าต่างๆเป็นภาษาอังกฤษนะรุ่นนี้นะก็ค่อนข้างยากหน่อย นะ RX Scale กลุ่มสแกนนะครับ Scale นะครับโอเคแล้วก็ step นะครับแล้วก็ TOT TX นะครับนี่ครับ VFO นะครับเลื่อนไปอีกนะครับนี่เมนูที่35เมนูที่ VOX นะครับโอเคเมื่อเราเข้าเราเจอหาเมนู VOX ได้แล้วกว่าผมจะหาได้ก็เยอะเหมือนกันมันเมนูมาเยอะนะเนี่ย VOX ครับเมนูที่35นะครับ VOX ปุ๊บให้กดตรง F นี่อีกทีหนึ่ง F เมนูครับ ปึ้มครับเห็นไหม เมนูที่35 VOX แล้วก็มีลูกศร VOX นะครับโอเคเมื่อเจอแล้วเสร็จปุ๊บเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนลงก็คือ on ถ้ามัน off อยู่นะครับถ้ามัน off อยู่นะถ้ามัน off อยู่เราก็เลื่อนขึ้นให้มัน on นะครับถ้าเราต้องการปิดมันก็เลื่อนให้เป็นลงเป็น off นะครับอยู่ตอนนี้ตอนแรกมันค้างที่เป็น off อยู่ผมก็เลื่อนขึ้นไปให้เป็น on นะครับ VOX on เสร็จปุ๊บทำไงต่อนะครับนี่เลยนะครับ กดตรง F กลับมาหน้านี้นะครับกลับมาหน้าเมนูนะกด F อีกทีครับ โอเคเข้าแล้วเห็นไหมคือ VOX โชว์แล้ว VX โชว์เสร็จปุ๊บคราวนี้เรามาทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดนะพูดให้เสียงตรงเนี้ยตรงคีย์เสียงตรงนี้มันแดงนะผมพูดนะ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เห็นไหมครับนี่ก็คือเป็นการกดคีย์อัตโนมัติของ VOX ที่จะทำการเชื่อมต่อกล่องลิงก์นะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาเครื่องที่ผม ทำมาไว้สำหรับทดสอบนะผมตั้งให้ตรงกันก่อน นี่ครับ153225 153225โอเคเดี๋ยวผมจะไม่กดคีย์นะครับไม่กดคีย์นะไม่กดคีย์นะ ไม่กดคีย์ผมวางไว้ก่อนนะโอเคผมจะไม่กดคีย์ PT นะครับเดี๋ยวผมจะพูดนะครับพูดแล้วให้เพื่อให้เสียงมันเข้าเครื่องนี้นะเครื่องแดงนี่นะ นี่นะ ทดสอบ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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เห็นไหมครับ โอเคนี่คือกดคีย์ผ่านแล้วนะครับโอเคนี่คือผ่านแล้วนี่คือการบล็อกได้ ทดสอบไปเครื่องแดงนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 7 7แล้วผมจะพูดแบบว่า นะครับมันจะบล็อกมันจะคือไมค์มันมีความไวของมันอยู่นะครับเห็นไหมครับคือตอนนี้ VOX ผ่านแล้วเป็นการเปิด VOX นะ VOX ผ่านแล้วนะครับนะพี่ที่ดูวิดีโอนี้น่าจะเป็น EP 1แล้วกัน EP เรื่องของการเปิด VOX นะครับไม่ยากนะครับเปิด VOX ไม่ยากนะโอเคเดี๋ยวผมเริ่มต้นใหม่นะครับ เมื่อได้ความถี่ที่พี่จะใช้งานแล้วนะได้ความถี่ที่ท่านหรือพี่จะใช้งานนะครับให้กดตรงนี้ กดตรงไอ้2ขีดเนี่ยเป็นปุ่ม F เนี่ยนะกดนะครับ โอเคปุ๊บเราก็เลื่อนหาเมนูที่35นะครับกด F อีกทีนะครับ โอเคมันเมนูที่35ก็เข้าเมนูภายในของมันนะครับมี VOX on อยู่เราปิดถ้าเราจะปิด off ก็เลื่อนลงมาให้มันเป็น off นะครับแล้วทำไงนะครับกด ค้างไว้ให้มันเป็นกลับไปที่เมนูนี้ปุ๊บกดอีกทีนึงครับ โอเคกลับมาแล้วไอ้ตรง VOX ตรงนี้หายโอเคคราวนี้ผมจะตั้งบ้างแหละผมกด F ครับ โอเคเข้าเมนูแล้วครับกดอีกทีครับ โอเคนะครับก็ขึ้น VOX off อยู่โอเคจะเชื่อมต่อกับกล่องลิงก์ครับเปิด VOX on ครับปุ๊บเชื่อมต่อแล้วนะครับทำการรู้ว่า VOX เปิดแล้วนะครับกด F อีกทีนึงครับ โอเคกด F ค้างอีกทีครับ ตัวทีนะครับ ปุ๊บกดค้างครับ โอเคนะครับผมจังหวะไม่ดีไปหน่อยนะครับแล้วก็ขึ้นโชว์ VX ก็คือว่า VOX ผ่านแล้วก็สามารถจะเชื่อมต่อได้แล้วถ้าไม่ใช้ก็ปิดมันแล้วผมจะปิดมันก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะ VOX นะครับ ปิดมันก่อนนะผมทำเครื่องให้พี่เขาเสร็จแล้วผมถึงจะทำการเปิด VOX แล้วก็ทดสอบให้พี่เขานะครับถือว่า VOX มีแล้วนะครับ ปลดค้างครับ โอเคนะครับหายแล้วนะครับในการเปิด VOX ของ YAESU นะครับ FT25 นะครับนะเครื่องดำนะเครื่องราชการนะของหน่วยงาน ต้องบอกว่าเป็นศูนย์แพทย์นเรนทรแล้วกันนะครับนะพอมีรหัสมี serial number ของศูนย์อยู่นะครับเอามาตั้งเป็นแม่ข่ายในการเชื่อมต่อกับกล่อง Zello Link นะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปนะครับนะแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้นี่ปัญหาเลย ปัญหาของ YAESU เลยนี่ YAESU ก็ชอบทำ แจ็คที่มันเล็กๆเนี่ยติดกันมาอย่างเงี้ยโอ้โหปัญหาผมจะต้องเอาแจ็คที่ค่อนข้างจะยากนิดนึงในการที่ นะครับที่จะทำตรงนี้ให้มันเล็กลงไปเข้ากับตรงนี้ให้ได้นะครับนะแจ็คมันติดกันนะครับแล้วก็คือเขาทับเนี่ยแป๊บนึงเบอร์นะคือข้างล่างเป็นไมค์ข้างบนเป็นหูฟังเหมือนปกติเหมือนวิทยุทั่วไปนะครับเหมือนวิทยุทั่วไปที่ข้างล่างเป็นไมค์ข้างบนเป็นหูฟังแต่ปัญหาคือ ข้างล่างวิทยุปกติไมค์เนี่ยมันเป็นรู 3.5 ข้างบนเป็น 2.5 แต่ YAESU เครื่องนี้ ไมค์ข้างล่างแต่ดันเป็น 2.5 ข้างบนเป็น 3.5 นี่ก็คือปัญหาและแคบชิดด้วยเนี่ยแล้วก็มีร่องเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องทำการทำแจ็คก็ดีเพื่อจะให้มันเชื่อมต่อได้ก็จะยากนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเซตเครื่องให้พี่เขานะเพื่อให้เขาไปใช้งานเลยมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเพราะค่อนข้างจะยากนะถ้าพี่เขาไปทำเองนะครับโอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับ เดี๋ยวมาตาม EP ที่ 2 เรื่องของการเซตค่ากับกล่องลิงก์นะครับแล้วก็ทดลองกล่องลิงก์นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ